ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตามยายจิ๋มมาค่ะ ว่ายายจิ๋มสิพาไปเฮ็ดอีหยังน้อมื้อนี้ค่ะพี่น้อง มา รับรองว่าแซ่บพี่น้อง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ทางยูทูบของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาลาบวุ้นเส้นใส่เห็ด หรือว่าลาบเห็ดวุ้นเส้นนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็ดกระป๋องค่ะ เห็ดฟางค่ะพี่น้อง แล้วก็หมูสับค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มใส่น้ำลงไปแล้ว แล้วก็สิไปตั้งไฟลวกเห็ดกับวุ้นเส้นก่อนค่ะ ช่วงระหว่างรอหม้อเดือดค่ะ มาเทเห็ดออกจากกระป๋องแล้วก็มาล้างซะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็มาหั่น หั่นแล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปลวกน้ำร้อนซะก่อนค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เอาเห็ดลงไปค่ะ แล้วก็จั่งสิมาตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ สุกแล้วยายจิ๋มก็สิมาล้างค่ะพี่น้อง ใส่ตะแกรงล้างออกดีๆ ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จั่งสิเอาไปลาบกันค่ะ มาคั่วหมูบดกันซะก่อนค่ะพี่น้อง แต่ค่ะ หมูบดยายจิ๋ม ยายจิ๋มก็สิไปคั่วให้มันสุกค่ะ แล้วจั่งสิเอามาปรุงค่ะ หมูสุกแล้วยายจิ๋มก็สิมาเตรียมผักไว้ถ้าใส่ค่ะพี่น้องค่ะ มีหอมแดง ผักชี ต้นหอม แล้วก็ใบบักกูดค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มหั่นให้มันแล้วกันเด้อค่ะพี่น้อง ปาดบักนาวค่ะ บักนาวกับบักพริกต้นเก็บมาใหม่ๆ พี่น้อง แล้วเฮาก็สิมาปรุงกันค่ะ ใส่บักนาวลงไปค่ะพี่น้อง กับพื้นๆ เฮานี่แหละค่ะ ก็คือลาบเฮาธรรมดานี่แหละค่ะ ชูรส คนอร์ น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เครื่องลาบมันค่ะ ปรุงแล้ว เฮาก็จั่งสิมาเอาวุ้นเส้นกับเห็ดลงทีหลังค่ะพี่น้อง แล้วก็จั่งสิตามด้วยผักที่เฮาหั่นไว้ค่ะ แล้วล่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิใส่จานค่ะพี่น้องค่ะ ได้จานบักใหญ่พี่น้อง อลังการงานสร้างอีกแล้วยายจิ๋ม มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มลาบเห็ดวุ้นเส้นพี่น้องคะ เนี่ย ลาบเห็ดวุ้นเส้น แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ลาบเห็ดวุ้นเส้น ลาบเห็ดวุ้นเส้นพี่น้อง หอมข้าวคั่ว ใส่บักแตงมานำ ทั้งนี้มันพริกหวาน สามสีเลยพี่น้อง เขียวเหลืองแดง พริกกะหวาน พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ